พี่ได้ครับเดี๋ยวช่วยเปิดรายการให้หน่อย ชื่อรายการว่ามาตามมาดูมาตามดูมาตา
มาตามมาดูมาตามดูมาตาม
เฮ้ยตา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 ใส่เก่งมากเก่งมากครับนี่เป็นรายการของ ละครเรา
จริงเหรอคะมีรายการด้วย
ใช่เพราะว่าผมร้อนเงินผมก็เลยคิดคอนเทนต์ไปขายเขา
เข้าใจ
ถ้าเกิดพี่ด้าเหงา เราชื่อเจมส์นะครับ เราจะคลายสะบักพอคลายสะบักเสร็จปุ๊บมันจะมีเส้นที่ตรงเนี้ยก็คือเส้น บ่านี่แหละแต่ว่าคือพอคลายสะบักแล้วมันจะมีตรงนี้นิดนึงก็คือตรงตีนนี้
ขอลองได้ไหมคะ อยากได้แบบ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
ชอบไปแบบนวดไทยไงแล้วก็แบบ
ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะต่อให้นวดไม่ดีวันนี้ผมก็ต้องบอกว่านวดดีอ่ะ
ดีน่าทรมานมากอ่ะ
โตดูนะ
ใครนวดดีกว่ากันคะ
อแมนด้านี่ยืนหนึ่ง
พี่โต้ง
เอาละ
โชว์ skill เลยโชว์ skill
มันเป็นการแสดงหนู น่าเสียดาย ที่ฝัน
รู้สึกโชคดีเหมือนกันนะคะเวลามาออกละครอะเหมือนมาคอนเสิร์ตพี่เจมส์เลยอะ มีความ exclusive
สายตานี่เขาดูน่าเบื่อมากเลยนะ
อ๋อใช่ไหม
ยังหวัง ให้เธอมาสนใจ
ลองพอไหมคะพี่ด้า
อ๋อ รอถึงรอบ ไม่เก่งก็พริบตา แพ้นะ
อย่ามาเลยดีกว่าเนาะ
ตากล้องแซ่บ
ไม่ชนะได้เลย
สวัสดีค่ะพบกับรายการมาตามมาดูมาตามดูมาตานะคะวันนี้เรามาถ่ายที่ห้างและเราอยู่ในร้านขนมซึ่งมันไม่ไหวแล้วจริง นะคะในส่วนของขนมปังนมสดที่อยู่ด้านหน้า แล้ววันนี้เราจะได้ไปถ่ายที่ร้านบาร์บีคิวปิ้งย่างอีก
แล้วเราก็ต้องมีฉากปิ้งหมู
พี่แพงพี่พูดเนี่ยพออวดว่าฉันรู้นะว่าบ้านนั้นเขาไปไหนอ๋อเหรอกลับมาแล้วเหรอ รอเรือกันมัวเลยนิดหน่อยรอ
ภาษาอังกฤษแล้วเหรอ
ไงกันอย่างเงี้ย
ยังค่ะ
ไม่ต้องม้วนกับเขาสิ
เพื่อบุรีแพงทำได้เป็นเงาดำๆเข้ามาเลย
เพื่อบุรีแพงทำได้
ชื่อเพื่อนก็
คิดว่าเรื่องจริงคือผมจะมาหาใคร
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เรา
ถูกต้องถูกต้อง
เล่นทำไม
จบ
เขาไม่รู้
สมมติอันนี้ที่
เอาเขา